ขอไปพี่น้องนะครับขอย้อนอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรม2ซามูเอลนะครับบทที่12นะครับเรามีโอกาสได้ใคร่ครวญพระคำของพระเจ้านะครับเรื่องราวของดาวิดนะครับที่ดาวิดได้ประสบความสำเร็จและเขาก็นะครับ เรียกว่าอยู่อย่างสบายนะครับอยู่ในพระราชวังนะครับอันใหญ่โตของเขานะครับแล้วก็เปิดช่องให้กับการทดลองเรื่องนะครับของนางบัตเชบาที่เข้ามาในชีวิตของดาวิด นี่ก็เป็นนะครับบทเรียนที่สอนเราโดยเช่นเดียวกันนะครับการเปิดช่องนะเริ่มจากนะตาของเราสายตาที่มองดูนะครับสิ่งที่ยั่วยวนสิ่งที่มาล่อลวงจิตใจของเราและหลายครั้งเราก็ถลำลึกลงไปในความบาปและเมื่อเราทำบาปนะครับมันก็นำไปสู่นะครับอีกบาปหนึ่งนะครับเมื่อเราทำบาปแล้วเราก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนเหมือนอย่างกับดาวิดนะครับที่พยายามที่จะกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองนะครับพยายามที่จะพาให้อุริยากลับมานอนกับภรรยาของเขานะครับเพื่อที่จะซ่อนนะครับความบาปของเขา เพราะว่าบัตเชบาก็ตั้งครรภ์นะครับเมื่อ อุริยานะครับไม่ยอมที่จะหลับนอนกับภรรยาไม่ยอมกลับบ้านนะครับดาวิดก็นะครับส่งให้อุริยาไปตายนะครับและในที่สุดนะครับเมื่ออุริยาตายนะครับดาวิดก็รับนางบัตเชบามาเป็นภรรยาของตัวเองนะครับดูเหมือนภายนอกดูเหมือนดีนะครับดูเหมือนว่านะครับ ดาวิดก็รักลูกน้องดูแลลูกน้องนะครับดูแลครอบครัวดูแลภรรยาของลูกน้องแต่ว่าเมื่อเวลา นะครับเราเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับดาวิดก็ปิดซ่อนความบาปของตัวเองนะครับนี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่เราเห็นในชีวิตของดาวิดดาวิดก็เรียกว่าเบื้องหน้าอย่างหนึ่งนะครับเบื้องหลังอย่างหนึ่ง นี่ก็คือนะครับผลของความบาปที่เกิดขึ้นทำให้เกิดนะครับความน่าซื่อใจคดนะครับเกิดขึ้นในชีวิตของ ดาวิดนะครับในเช้าวันนี้ในพระธรรม2ซามูเอลบทที่12นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับที่ หลังจากที่ดาวิดก็นะครับรับ นางบัตเชบามาเป็นภรรยาแล้วก็ช่วงเวลาก็อาจจะผ่านไปนะครับใกล้เคียงกับประมาณ1ปีนะครับจากบทที่11มาถึงบทที่12นะครับโดยในประมาณอาจจะ7เดือน8เดือนนะครับหรือว่าประมาณ12เดือนนะครับ แล้วก็เรื่องราวก็ผ่านไปปรากฏว่านะครับพระวจนะของพระเจ้า เริ่มต้นในข้อบทที่12ข้อที่1บอกว่าพระยาเวห์ทรงใช้นาธานไปหาดาวิด และนาธานก็ไปเข้าเฝ้าและทูลพระองค์นะครับว่าในเมืองหนึ่งมีชายสองคนคนหนึ่งมั่งมีอีกคนหนึ่งยากจน คนมั่งมีนั้นก็มีแพะแกะและโคมากมาย แต่คนจนนั้นไม่มีอะไรเลยเว้นแต่แกะตัวเมียตัวเล็กๆตัวเดียวที่เขาซื้อมา ซึ่งเขาเลี้ยงไว้มันเติบโตมากับเขาบรรดาบุตรของเขามันกินอาหารที่เขากินและดื่มจากถ้วยเดียวกับเขานอนในอกของเขาและเป็นเหมือนบุตรสาวของเขา นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับพระเจ้านะครับก็นะครับใช้ให้นาธานให้คนของพระเจ้าไปหาดาวิดนะครับ เข้าใจว่านะครับดาวิดก็คงจะนะครับห่างจากพระเจ้านะครับเมื่อความบาปเกิดขึ้นนะครับในชีวิตนะครับเราก็จะเห็นนะครับความสัมพันธ์ของดาวิดกับพระเจ้าก็เรียกว่าขาดหายไปนะครับแล้วแต่พระเจ้านะครับก็นะครับไปหาดาวิดนะครับผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้า แล้วก็ไปเล่าเรื่องราวนะครับไปพูดกับดาวิดนะครับเล่าเรื่องราวที่ดาวิดคุ้นเคยนะครับดาวิดก็คุ้นเคยกับการเลี้ยงแกะนะครับ ดาวิดได้มีโอกาสได้อุ้มได้จับนะครับได้สัมผัสนะครับเรื่องราวของแกะแล้วก็คงจะนะครับเข้าใจความรู้สึกเป็นอย่างดีนะครับนาธานก็มาแล้วก็พูดนะครับมีชายสองคนคนมั่งมีกับคนยากจนคนมั่งมีมีแกะมากมายแต่คนยากจนมีแกะเพียงแค่ตัวเดียวนะตัวเมียที่เขาเลี้ยงไว้นะครับเขาก็รักมันนะครับให้อาหารกินด้วยกันนอนด้วยกันนะครับแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งนะคนมั่งมีมีแขกเดินทางมานะครับก็นะครับมาหาเขาคนมั่งมีเขาก็เสียดายแกะที่เขามีเยอะแยะมากมายอยู่นะครับเขาก็นะครับเสียดายที่จะทำอาหารเลี้ยงคนที่เดินทางมามีแขกมาคนสำคัญที่เขาจะต้อนรับก็ปรากฏว่านะครับเขาก็นะไม่เอาแกะของตัวเองไปเอาแกะของนะครับคนที่ยากจนนะครับเอาแกะตัวเมียตัวนั้นที่คนยากจนมีอยู่เพียงตัวเดียวนั้นเอามาฆ่ากินนะครับแล้วก็เตรียมเป็นอาหารให้กับแขกต้อนรับโอ้นะครับนะต้อนรับกลับสู้ดูนะครับว่าดีแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับชายมั่งมีคนนั้นก็ไม่ได้นะครับเอาส่วนของตัวเองนะครับในการที่จะนะครับ รับรองแขกนั่นเลยปรากฏว่า เมื่อฟังดังนั้นนะครับดาวิดก็นะครับ กลิ้วดาวิดก็โกรธขึ้นมาโอ้โหทำอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแล้วก็พูดออกไปนะครับเมื่อฟังเรื่องราวนี้นะครับแล้วก็บอกว่าพระยาเวห์ทรงอยู่แน่ฉันใดพระเจ้าทรงพระชนอยู่คนที่ทำเช่นนั้นสมควรจะตายนะครับดาวิดก็พูดออกไปทำอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแล้วก็นะมันสมควรจะตายนะครับนี่ก็เป็นเรียกว่าคำ ถ้อยคำที่ออกมาจากปากของดาวิดนะครับและนะเขาจะต้องตายและต้องคืนลูกแกะตัวเมียให้สี่เท่าเพราะเขาได้ทำสิ่งนี้และเพราะว่าเขาไม่มีความเมตตานะครับนี่ก็คือสิ่งที่นะดาวิดก็พูด พี่น้องที่รักนะครับสิ่งนี้สอนอะไรกับเรา พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้กำลังบอกอะไรกับเรา หลายครั้งพี่น้องที่รักนะครับเราก็นะครับมองนะครับเมื่อดาวิดฟังเรื่องราวนะครับก็คงจะนะไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวของคนอื่นใครนะมันช่างนะครับนะไร้เมตตาขนาดนี้นะครับมันสมควรที่จะตายนะดาวิดก็กำลังชี้นะครับไปยังความผิดของคนอื่นแต่พี่น้องที่รักนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็เตือนเราด้วยเช่นเดียวกันหลายครั้งที่เมื่อคนอื่นทำผิดเรามักจะเห็นความผิดนั้นแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตนะครับ ถ้าคนอื่นทำผิดนะเราเห็นว่านะครับความผิดนี้นะครับมันสมควรตายนะดาวิดบอกว่านะครับสมควรตายที่ไปเอาแกะของคนอื่นมานะเป็นของตัวเองนะครับมันชั่วร้ายจริงๆนะมันไม่มีความเมตตาเลยนะครับทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับนี่ก็เป็นบทเรียนหนึ่งนะครับที่สอนเราด้วยเช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์ก็สอนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับในพระวจนะของพระเจ้านะครับพระเจ้าก็นะครับบอกกับเราในพระธรรมมัทธิวบทที่7นะครับในข้อที่4นะครับในข้อที่3บอกว่าทำไมท่านมองเห็นผงในตาพี่น้องของท่านแต่กลับมองไม่เห็นไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของท่านท่านจะกล่าวกับพี่น้องได้อย่างไรว่าให้ฉันเขี่ยผงออกจากตาของเธอทั้งที่ไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านเอง คนหน้าซื่อใจคดจงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อนแล้วท่านจะเห็นได้ถนัดจึงจะเขี่ยผงออกจากตาของพี่น้องของท่านได้ พี่น้องพระเยซูคริสต์เจ้านะครับก็บอกนะครับแล้วก็สอนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราหลายครั้งเราก็เห็นผงนะครับที่อยู่ในตาของคนอื่น แต่เราไม่เห็นนะครับไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของเรา พี่น้องนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็เตือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับผ่านพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ดาวิดก็เป็นอย่างนั้นนะดาวิดเห็นความผิดของคนอื่นนะครับถ้าเป็นความผิดของคนอื่นนะครับเขาก็นะสามารถที่จะพูดนะครับและพิพากษาออกไปได้อย่างนะทันทีนะครับแต่ไม่คิดว่าเรื่องราวที่พูดนั้นจะเป็นเรื่องราวที่นะเกิดขึ้นกับตัวของเขาเอง พี่น้องที่รัก นะครับขอพระเจ้าช่วยชีวิตของเราเราจะมีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องหลายครั้งเรามองคนอื่นแต่ขอพระเจ้าช่วยที่พระคำของพระเจ้าจะขัดเกลาชีวิตของเราเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นเราวิพากษ์วิจารณ์เรา เห็นความผิดของคนอื่นแต่ตัวเราเองเราได้มีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราบ้างหรือไม่นะครับขอพระเจ้าช่วยที่นะครับพระเจ้าจะทรงโปรดให้เราสามารถที่จะเอาไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาของเรานะครับออกไปจากชีวิตของเรานะครับและในที่สุดนะครับในข้อที่7นาธานจึงทูลดาวิดบอกว่าฝ่าพระบาทนั่นแหละคือชายคนนั้น นะครับชายคนนั้นที่ฝ่าพระบาทกำลังพูดนั่นคือตัวฝ่าพระบาทเอง นั่นแหละคือตัวฝ่าพระบาทที่สมควรจะตายนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอาจจะเพิ่มเติมนะเข้ามาแต่ว่านะครับในความหมายก็คือฝ่าพระบาทนั่นแหละเป็นคนที่นะเป็นเหมือนกับชายที่มั่งมีคนนั้น พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสว่าเราได้เจิมตั้งเจ้าไว้ให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลเราช่วยกู้เจ้าออกมาจากมือของซาอูลได้มอบเชื้อวงเจ้านายของเจ้าให้เจ้าได้มอบเหล่ามเหสีของเจ้านายของเจ้าไว้ในอกของเจ้ามอบวงวานของอิสราเอลและยูดาห์ให้แก่เจ้า ถ้าเท่านี้ยังน้อยไปเราจะเพิ่มให้มากมายกว่านี้นะครับพระเจ้าก็บอกพระเจ้าอวยพรนะครับและนำดาวิดมามากมายนะครับและถ้ามันยังน้อยไปพระเจ้าก็จะเพิ่มให้มากกว่านี้แต่ทำไมเจ้าดูหมิ่นพระวจนะของพระยาเวห์นะครับเจ้าดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระองค์พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็นะครับพูดกับดาวิดผ่านทางนาธาน พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่นำเขาอวยพรเขามาขนาดนี้แต่ทำไมนะครับเขาถึงทำอย่างนั้นนะเขาดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าเขาไม่ได้เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้า บอกกับเขาแต่ทำไมเขาถึงทำชั่วอย่างนี้พี่น้องนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับข้อความนี้นะครับที่บอกว่าดาวิดทำนะสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์นะครับเราเห็นในบทที่11ในข้อสุดท้ายนะครับพระเจ้าพูดอย่างหนักแน่นชัดเจนนะครับและบอกกับเขาว่านี่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับหลายครั้งเรามองคนอื่นแต่ตัวของเราเองเรากลับมองไม่เห็นขอพระเจ้าเมตตาและพระเจ้าก็พูดอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้บอกกับดาวิดนะครับนะว่าเจ้าทำในสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าเจ้าประหารคนอุริยาคนฮิตไทด้วยดาบเอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของเจ้าและฆ่าเขาเสียด้วยดาบของคนอโมนนะครับพี่น้อง พระเจ้าก็บอกนะครับความผิดที่ดาวิดกระทำและสิ่งความบาปที่ดาวิดพยายามที่จะปิดซ่อนไว้พี่น้องที่รักแต่ไม่มีอะไรที่ละไปจากสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าทรงรู้พระเจ้าทรงเห็นพระเจ้าทรงทราบแม้สิ่งที่เราดูเหมือนนะพยายามที่จะปกปิดไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นแต่พระเจ้าสามารถที่จะมองเห็นพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่ง พี่น้องดาวิดก็คงจะตกใจนะครับตัวเองพยายามที่จะนะครับปิดบังซ่อนเร้นความผิดของตัวเองมานะครับตลอดนะครับแล้วก็นะพยายามที่จะสร้างภาพนะของตัวเองให้ดูดีภายนอก แต่พี่น้องรักพระเจ้าทรงเห็นภายในนะครับชีวิตของดาวิดภายในจิตใจของดาวิดภายในบ้านของดาวิดเป็นยังไงนะการกระทำของดาวิดที่สิ่งที่ซ่อนเร้นจากสายตาของคนอื่นนะครับดาวิดอาจจะซ่อนจากสายตาของคนอื่นได้แต่ไม่มีอะไรที่ซ่อนไปจากสายพระเนตรของพระเจ้าได้ พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นบทเรียนที่สอนเราด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะเป็นคนที่นะครับยอมจำนนกับพระเจ้าและเรารู้ว่าแม้ว่าไม่มีใครรู้แต่พระเจ้าทรงรู้พระเจ้าทรงทราบและตัวของดาวิดเองก็เช่นเดียวกันดาวิดก็รู้และดาวิดก็ทราบแต่ดาวิดก็ปล่อยและพยายามที่จะกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง พี่น้องที่รักและในที่สุดนะครับพระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงในข้อที่10บอกเพราะฉะนั้นบัดนี้ดาบนั้นจะไม่คลาดไปจากราชวงศ์ของเจ้าตลอดไป เพราะเจ้าได้ดูหมิ่นเรา เอาภรรยาของอุริยาคนฮิตไทมาเป็นภรรยาของเจ้า พี่น้องดาวิดได้ฆ่าอุริยาด้วยดาบนะครับเขาส่งอุริยาไปในแนวหน้าเพื่อทำสงครามนะครับ ทำเป็นแกล้งว่านะครับ ตายในสงครามนะครับแต่นั่นเป็นความจงใจที่ดาวิดได้สั่งไปนะครับและพระเจ้าก็ทรงทอดพระเนตรและพระเจ้าก็นะครับ นะบอกนะครับดาบนั้นก็จะคืนมาสนองมาที่วงของดาวิดนะครับเพราะว่าดาวิดได้ดูหมิ่นพระเจ้านะครับทำนะครับใช้อำนาจของตัวเองนะครับนะในการที่ไปนะครับเอาภรรยาของคนอื่นมานะครับและแถมยังเป็นภรรยาของลูกน้องของตัวเองคนที่สัตย์ซื่อจงรักภักดีนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับจะเกิดขึ้นกับ ดาวิดพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้าจากครอบครัวของเจ้าเองและต่อหน้าเจ้าเราจะเอาเหล่าภรรยาของเจ้าไปให้แก่เพื่อนของเจ้าผู้นั้นจะนอนร่วมกับเหล่าภรรยาของเจ้าอย่างเปิดเผย ดาวิดทำสิ่งนี้อย่างลับๆดาวิดซ่อนบาปของเขานะครับกระทำอย่างลับๆพยายามที่จะปิดบังแต่พระเจ้าจะเปิดเผยพระเจ้าจะสำแดงนะครับสิ่งนี้ออกมานะครับแล้วก็ให้ดาวิดได้เห็นนะครับได้อับอายต่อหน้าต่อตานะคนอื่นนี่ก็เป็นสิ่งที่นะเราจะเห็นว่านะคำเผยพระวจนะนี้ก็เป็นจริงนะครับในภายหลังนะครับที่เราจะมีโอกาสได้เห็น นะครับในข้อ12บอกเพราะเจ้าทำการนั้นอย่างลับๆแต่เราจะทำการนี้ต่อหน้าอิสราเอลทั้งสิ้นอย่างเปิดเผย พระเจ้าบอกดาวิดปิดซ่อนดาวิดพยายามทำอย่างลับๆแต่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยทั้งสิ้นน้องที่รักนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับพระเจ้าก็มักจะบอกกับเรานะครับสิ่งที่เราทำในที่ลี้ลับนะครับไม่มีใครเห็นนะครับเราอาจจะนะพยายามปิดซ่อนแต่พระเจ้าจะทรงเปิดเผยพระเจ้าจะทรงโปรดสำแดงในสิ่งที่เราพยายามที่จะปกปิดนั้นพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยที่เราจะรู้ว่านะครับพระเจ้าทรงทอดพระเนตรพระเจ้าทรงเห็นและสิ่งนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรที่ซ่อนไปจากพระพักตร์ของพระเจ้าได้ ดาวิดจึงรับสั่งกับนาธานนะครับเมื่อดาวิดได้ยินดังนั้น สิ่งที่ดาวิดทำดาวิดตอบสนองในข้อ13บอกว่าดาวิดจึงรับสั่งกับนาธานว่าเราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้วนะครับดาวิดยอมรับดาวิดสารภาพนะครับดาวิดยอมจำนน พี่น้องที่รักนี่คือท่าทีที่นะครับดาวิดตอบสนองเมื่อนะครับ ดาวิดทำบาปต่อพระเจ้าแล้วก็มีการนะครับมาชี้แจงและดาวิดก็ยอมจำนนนะครับแม้ว่าดาวิดจะเป็นกษัตริย์แม้ว่าดาวิดจะมีเกียรติดาวิดจะมีศักดิ์ศรีนะแต่ดาวิดยอมจำนนยอมรับความผิดของตนเองนะครับนี่คือท่าทีที่ถูกต้องนะครับที่เราควรที่จะเรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแน่นอนที่สุดนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาดาวิดนะครับก็ปกปิดความผิดของตนเอง นะครับแต่ว่าที่นี่ในวันนี้นะครับเมื่อนั้นมีการนะครับเปิดเผยนะครับมีการสำแดงดาวิดยอมจำนนดาวิดไม่ได้แก้ตัวนะครับดาวิดยอมรับว่าเขาได้ทำบาปต่อพระเจ้านะครับนี่เป็นท่าทีที่อยากจะให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยเช่นเดียวกันนะเมื่อเราทำผิดต่อพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับที่เราจะมีใจสำนึกใจนะครับที่กลับใจใหม่เหมือนอย่างกับดาวิดอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราทั้งหลายทุกคนก็เป็นคนบาปขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเป็นคนที่ไวนะครับในการสารภาพในการยอมรับต่อความผิดที่เราได้ทำนะครับหลายครั้งเราก็พยายามที่จะนะครับโยนความผิดไปให้คนอื่นนะครับเพราะว่า เอวานั่นแหละเพราะว่าอาดัมนั่นแหละนะครับเพราะว่าภรรยานะเพราะคนนู้นคนนี้นะครับเราอาจจะพยายามที่จะโยนความผิดนะครับให้กับคนอื่นแต่พี่น้องที่รักสิ่งที่สำคัญสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาก็คือใจที่สำนึกผิดและดาวิดก็สำนึกนะครับแล้วก็ยอมรับว่าตนเองผิดนะครับและดาธานก็ทูลดาวิดว่าพระยาเวห์ทรงให้อภัยบาปของฝ่าพระบาทแล้วนะครับเมื่อดาวิดสารภาพนะครับยอมรับในความผิดพระเจ้าก็พร้อมที่จะให้อภัย อาเมนไหมครับพี่น้องพระคำของพระเจ้านะครับในพระธรรม1ยอห์นบทที่1ข้อ9ก็บอกกับเราด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราสารภาพความบาปของเรา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นพี่น้องนี่ก็เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเรายอมรับด้วยความจริงใจสารภาพกับพระเจ้านะครับนะพระเจ้าอภัยให้กับเราอย่างไรก็ตามเพราะฝ่าพระบาทได้หมิ่นประมาทพระยาเวห์จริงๆเพราะว่า ดาวิด ดูหมิ่นพระเจ้าไม่ได้ยำเกรงพระเจ้านะครับ ยามใจนะครับทำอะไรตามใจของเขาเองนะทำตามอำเภอใจของเขาด้วยการกระทำนี้ราชโอรสที่ประสูติมานั้นจะสิ้นพระชนแน่นอน นะครับผลกระทบของความบาปที่ดาวิดได้กระทำมันจะเกิดขึ้นนะครับและดาวิดจำเป็นจะต้องรับผลของการกระทำที่เกิดขึ้นนี้นะครับพระเจ้าทรงโปรดอภัยให้เขาแล้วนะครับแต่ว่าผลของการกระทำนั้นก็ยังมีอยู่ดาวิดจำเป็นจะต้องรับผลนั้นแล้วนาธานก็กลับไปยังบ้านของเขาพี่น้องที่รักนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เราได้เห็นและพระวจนะของพระเจ้านะครับเราในพระธรรมสดุดีบทที่51ก็จะเป็นเรื่องราวที่พี่น้องสามารถที่จะกลับไปแล้วก็อ่านเพิ่มเติมนะครับเป็นคำอธิษฐานขอการชำระนะและอภัยบาปเมื่อนะครับนาธานผู้เผยพระวจนะมาเฝ้านะดาวิดหลังจากที่ท่านเข้าหานางบัตเชบาแล้วนะดาวิดก็ได้คร่ำครวญดาวิดก็ได้อธิษฐานนะ ขอพระเจ้าที่จะนะเมตตานะพระคำของพระเจ้าบางตอนบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้วดาวิดยอมจำนนกับพระเจ้าข้าพระองค์ทำผิดไปแล้วข้าพระองค์ทำบาปแล้วและบาปของข้าพระองค์ก็อยู่ตรงหน้าข้าพระองค์เสมอข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้นและได้ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระองค์ดังนั้นพระองค์ทรงชอบธรรมในการพิพากษาและไร้ตำหนิในการตัดสินนั้นพี่น้องดาวิดยอมจำนนกับพระเจ้ายอมรับว่าเขานะครับ ผิดจริงนะครับและพระเจ้าก็ทรงเที่ยงธรรมแล้วพระองค์ทรงชอบธรรมและพระองค์การตัดสินของพระองค์ก็ถูกต้องและดาวิดยอมนะครับรับในสิ่งนี้แท้จริงข้าพระองค์ถือกำเนิดในความชั่วข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาแน่ทีเดียวพระองค์ทรงประสงค์ความจริงในใจเพราะฉะนั้นขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในที่ลับขอทรงชำระมลทินของข้าพระองค์ด้วยต้นหุสบข้าพระองค์จึงจะสะอาดขอทรงล้างข้าพระองค์และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะขอทรงให้ข้าพระองค์ได้ยินความปีติและความยินดีขอกระดูกซึ่งพระองค์ทรงหักนั้นเปรมปรีขอซ่อนพระพักตร์พระองค์จากบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์และขอทรงลบความชั่วทั้งสิ้นของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดภายในข้าพระองค์ขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ขออย่าทรงเวียงข้าพระองค์ไปจากพระพักตร์พระองค์และขออย่าทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ ดาวิดร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอย่าพลากไปจากจิตใจของเขาขอพระเจ้าชำระเขา พี่น้องที่รักนี่คือคำอธิษฐานของดาวิดดาวิดอธิษฐานต่อพระเจ้า และบอกว่าข้าแต่องค์เจ้านายขอทรงเบิกริมฝีปากของข้าพระองค์ปากของข้าพระองค์จะประกาศการสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ไม่ทรงประสงค์เครื่องสัตวบูชาถึงข้าพระองค์จะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวพระองค์ก็ไม่ได้พอพระทัยเครื่องบูชาที่พระองค์พอปรารถนาคือจิตใจที่แตกสลายใจที่แตกสลายและสำนึกผิดนั้นข้าแต่พระเจ้าพระองค์จะไม่ทรงดูถูกพี่น้องที่รักดาวิดคร่ำครวญต่อพระเจ้าดาวิดรู้ว่าเครื่องบูชาที่ดีที่สุดที่ พระเจ้าปรารถนาก็คือจิตใจที่แตกสลายจิตใจที่สำนึกผิดพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีท่าทีและมีหัวใจเหมือนอย่างกับดาวิดด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องเราจะไม่ ต่อสู้เราจะไม่ปฏิเสธแต่เรายอมจำนนนะครับกับพระเจ้ามีโอกาสได้สารภาพกับพระเจ้านะครับใช้เวลากับพระเจ้าและในที่สุดนะครับนะ ลูกของดาวิดก็นะที่เกิดมานะครับก็นะป่วยหนักดาวิดก็อ้อนวอนต่อพระเจ้าพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาลูกของเขาที่เกิดจากนางบัตเชบานี้นะครับดาวิดก็อดอาหารแล้วก็นอนบนพื้นดินถึงเช้านะครับพวกนะผู้ใหญ่ในวังนะครับก็พยายามที่จะมานะครับนะให้นะครับดาวิดลุกขึ้นมาแต่ดาวิดก็นะครับคุกเข่าลงนะครับยอมกับพระเจ้านะครับอดอาหารนะครับไม่ทานอะไร ไม่กินอะไรนะครับพอถึงวันที่7นะครับลูกของดาวิดก็เสียชีวิตไปนะครับและปรากฏว่าเมื่อลูกเสียชีวิตนะครับข้าราชการก็กลัวว่าดาวิดก็คงจะนะครับเรียกว่าคลั่งไปนะครับหรือนะครับเสียสติไปนะครับไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะบอกดาวิดยังไงดีว่าพระโอรสเสียชีวิตแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อดาวิดเห็นนะครับข้าราชการของพระองค์ก็รู้ว่านะลูกนะครับพระโอรสก็เสียชีวิตแล้วนะครับดาวิดก็รับ ถามว่านะครับเด็กนั้นสิ้นชีวิตแล้วหรือนะครับเขาก็ตอบว่าสิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะดาวิดก็ลุกขึ้นจากพื้นชำระพระกายชโลมพระองค์เปลี่ยนฉลองพระองค์ดำเนินเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์และนมัสการแล้วเสด็จกลับพระราชวังของพระองค์รับสั่งให้จัดอาหารมาแล้วพระองค์ก็เสวย ดาวิดนะครับเมื่อลูกของดาวิดนะครับเสียชีวิตไปนะครับดาวิดก็นะลุกขึ้นนะครับแล้วก็นะ อาบน้ำอาบท่านะครับเปลี่ยนเสื้อผ้านะของพระองค์แล้วก็เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้ายอมรับการนะเรียกว่านะครับผลที่เกิดขึ้นนะครับเขายอมรับว่านี่เป็นผลที่เขาได้กระทำและเขาสมควรแล้วที่จะถูกนะครับ ลงโทษหรือรับผลของการนะครับไม่เชื่อฟังนะความดื้อดึงของเขาในครั้งนี้เขาไม่ได้นะต่อว่าพระเจ้าแต่สิ่งที่ดาวิดทำนั้นนะดาวิดก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเมตตานะครับดาวิดก็พยายามที่จะนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะเขาในครั้งนี้ พี่น้องที่รักนะครับนี่ก็เป็นท่าทีและความเชื่อที่ดาวิดมีกับพระเจ้าแต่อย่างไรก็ตามเมื่อนะครับพระเจ้าไม่ได้ฟังนะครับความปรารถนาของเขาดาวิดก็ยอมจำนนต่อน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าดาวิดไม่ได้บ่นต่อว่าพระเจ้านะครับดาวิดก็เข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็เริ่มต้นนะครับใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับดาวิดก็นะครับนะ มาแล้วก็เขาก็ถามนะดาวิดว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับนะดาวิดก็บอกว่าใครจะทราบได้ว่าพระยาเวห์อาจทรงเมตตาเราโปรดให้เด็กนั้นมีชีวิตต่อได้นะครับดาวิดก็พยายามทำทุกอย่างนะอ้อนวอนต่อพระเจ้านะครับก็ไม่แน่พระเจ้าอาจจะนะครับเมตตานะครับแม้ว่าพระองค์ตรัสแล้วนะครับแต่ว่าดาวิดก็แสวงหาพระเจ้านะครับแต่ก็ยอมจำนนต่อพระเจ้าแล้วบอกว่าแต่เดี๋ยวนี้เขาสิ้นชีวิตแล้วเราจะอดอาหารทำไมเราจะทำให้เด็กฟื้นขึ้นมาได้หรือมีแต่เราจะตามเด็กนั้นไปเขาจะไม่กลับมาหาเราดาวิดก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับในนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะครับหลังจากนั้นนะครับดาวิดก็เข้าไปปลอบโยนนะครับบัตเชบามเหสีของพระองค์ส่งเข้าไปหาแล้วก็หลับนอนกับพระนางพระนางก็ประสูติโอรสองค์หนึ่งชื่อซาโลมอนพระยาเวห์ทรงรักซาโลมอน พี่น้องที่รักนี่คือสิ่งที่พระเจ้านะครับเป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เมื่อพระเจ้าทรงนะครับตีสอนดาวิดพระเจ้าก็ทรงตีสอนด้วยความรักและพระองค์ก็ทรงพันบาดแผลให้กับดาวิดนำการเยียวยานะครับมาถึงดาวิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับดาวิดก็นะครับได้ลุกขึ้นนะครับแล้วก็นะครับมีลูกนะครับที่ชื่อโซโลมอน และพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าพระยาเวห์ทรงรักโซโลมอน พี่น้องนะครับพระเจ้าไม่ได้นะครับปรารถนาคนที่สมบูรณ์แบบหรือคนที่ตัวเองคิดว่าดีแต่คนที่ยอมรับยอมจำนนต่อพระเจ้าและรู้ว่าตัวเองเป็นคนบาปและรับพระคุณของพระเจ้ารับการตีสอนจากพระเจ้ายอมจำนนกับพระเจ้าพระเจ้าจะทรงโปรดยกเขาขึ้นพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้โซโลมอนเกิดมาและเขาก็เป็นที่รักของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องในพระธรรมสดุดีบทที่32ก็นะครับเป็นบทพรรณนาที่ดาวิดนะครับได้พรรณนาแล้วก็พูดออกมาสดุดีบทที่32ความสุขของผู้ที่ได้รับการอภัยบุคคลผู้ซึ่งการละเมิดของเขาได้รับการอภัยก็เป็นสุขคือผู้ซึ่งบาปได้รับการกลบเกลื่อน ผู้ซึ่งพระยาเวห์ไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุขคือผู้ที่ไม่มีการหลอกลวงในจิตใจของเขาเมื่อข้าพระองค์ไม่สารภาพบาปร่างกายของข้าพระองค์ก็ทรุดโทรมไปโดยการคร่ำครวญวันยังค่ำ พระหัตถ์ของพระองค์หนักอยู่บนข้าพระองค์ทั้งวันทั้งคืนกำลังของข้าพระองค์เหือดแห้งไปอย่างกับถูกความร้อนในหน้าแล้งข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์ข้าพระองค์ไม่ได้ปกปิดความชั่วของข้าพระองค์ไว้ข้าพระองค์ทูลพระองค์ว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อพระยาเวห์แล้วพระองค์ทรงอภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์พี่น้องนี่ก็เป็นบทพรรณนาที่ดาวิดก็พรรณนาต่อพระเจ้าเมื่อพระเจ้าอภัยนะครับเมื่อพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเขานะครับอภัยให้แก่เขานะครับประทาน ซาโลมอนนะครับให้แก่เขาและพระเจ้าก็ทรงรักซาโลมอนด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องที่รักนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นและได้เรียนรู้เช่นเดียวกับเรื่องของบุตรน้อยหลงหายที่พระเยซูคริสต์เจ้าก็ยกคำอุปมานี้ด้วยเช่นเดียวกันหลังจากนั้นนะครับเรื่องราวของดาวิดก็ดำเนินไปนะครับในข้อที่26นะเป็นต้นไปนะครับโยอาบซึ่งเป็นแม่ทัพของดาวิดก็ออกไปสู้รบนะครับแล้วก็เกือบจะได้ชัยชนะแล้วแต่ว่าก็ได้นะส่งสารไปนะครับและบอกให้ดาวิดออกมานะครับมาสู้รบนะครับเพื่อนะครับจะเรียกว่าให้นะเกียรตินั้นแก่ดาวิดเพื่อที่ดาวิดจะได้รับการยกย่องนะครับ โยอาบก็นะครับ เชิญดาวิดมานะครับในขั้นตอนสุดท้ายในการที่จะบุกยึดนะครับเมืองนั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับ โยอาบทำเพื่อดาวิดนะครับแล้วก็ดาวิดก็ไปที่นั่นนะครับไม่ได้อยู่ในวังเหมือนอย่างในบทที่11นะครับที่เราเห็นแต่ครั้งนี้ดาวิดนะเปลี่ยนแปลงใหม่กลับใจใหม่เขาออกไปทำหน้าที่ของเขานะครับและในที่สุดเราก็เห็นนะครับการอวยพรของพระเจ้านะครับเขาสามารถที่จะยึดเมืองได้นะครับริบมงกุฎนะจากเศียรของคนมิลโคมมงกุฎนั้นเป็นทองคำหนัก34กิโลกรัมนะครับก็หนักมากนะครับก็คงจะไม่ได้ใส่จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าใส่นะครับเป็นพิธีหรือว่าใส่สัก ครู่หนึ่งนะครับถ้า พี่น้องลองจินตนาการว่าเอาของนั้นหนัก34กิโลกรัมไว้บนหัวของพี่น้องนะครับมันจะหนักแค่ไหนนะครับนั่นเป็นทองคำที่เรียกว่ามีปริมาณมากมายนะครับที่ดาวิดได้รับนะครับได้รับการประดับด้วยเพชรพลอยและเขาก็สวมบนพระเศียรของดาวิดนะครับและในที่สุดดาวิดก็กลับไปสู่เยรูซาเล็มนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับขอพระเจ้าเมตตาและก็อวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับเพื่อพี่น้องจะรับความเข้าใจที่มาจากพระเจ้าและพระเจ้าพูดกับพี่น้องนะครับส่วนตัวและให้เรารับพระคำของพระเจ้าและนำพระคำของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตนะครับ ของเราแต่ละคนต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ